สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นมนุษย์ต่างดาวนะคะ ที่ บุกรุกมานานแล้ว หรือมนุษย์ต่างดาวมาจากที่ใดบ้างนะคะ มาจากนอกโลกไหมมาค่ะ มาจากที่โลกเราไหมมีค่ะ ภพซ้อนภพนะคะ บางครั้งก็มากับ การไหว้ขอ ของานขอพรนะคะ เขาก็ติดตามมานะคะ ก็มีพลังงานที่ซ้อนกันอยู่นะคะ ซึ่งจะแยกก็แยกได้ค่อนข้างยากอยู่นิดหน่อยนะคะ พยายามจะหาเวลาแยกแล้วก็ตรวจนะคะ ก็ ประมาณว่า เกิดขึ้นอันนี้ของในวังเลยนะคะ ในพิธีอุ่นไอรักเมื่อสี่ปีก่อนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็ได้จับภาพมนุษย์ต่างดาวได้นะคะ คือดูคลิปธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ด้วยพลังงานแรงแรงแรงมาก แล้วก็ดูก็เห็นมนุษย์ต่างดาวนะคะ หรือที่เรียกเอเลี่ยน ก็ตามนี้ ก็ทีนี้ถามว่ามาได้อย่างไร ข้อที่หนึ่ง มาจากจิตสำนึก จิตเหนือสำนึก และจิตใต้สำนึก ถ้าจิตเหนือสำนึกก็จะดีมาก ถ้าจิตใต้สำนึกก็พอดีพอดี ถ้า จิตใต้สำนึกก็คือจะ ไม่ค่อยดี นะคะเอาประมาณนี้ แล้วก็ กลายเป็นว่ามาจากไหนตรงนี้หนูดูนะคะ เฉพาะตรงนี้ก็คือเป็นมนต์ดำ หรืออำนาจจิตที่เรียกมาใช้งานมานะคะ เหมือน ขอความช่วยเหลือไป แล้วปู่ย่าตายายที่ไปเกิดต่างภพต่างภูมิ เมื่อลูกหลานต้องการก็มาช่วย ทีนี้เขาไม่รู้หรอกค่ะว่าที่ลูกหลานให้ทำ ทำแล้วมันดีไม่ดี เขาไม่รู้ แต่ถ้าลูกหลานต้องการ เขาก็จัดให้นะคะ นี่คือสิ่งที่ มีมนุษย์ต่างดาวที่ดูดสมองไหมมีค่ะ ก็เป็นห่วงในราชวงศ์นะคะ ก็ที่ผ่านมาเคยทำคลิปไปแล้วมีคนไม่พอใจ หนูก็เลยลบคลิปลง ที่หนูทำหนูไม่ได้อยากดัง แต่หนูเป็นห่วงราชวงศ์นะคะ ก็มันมีตัวดูดสมอง แล้วก็บางตัวก็ หนูเห็นส่วนใหญ่จะเป็นช่วงศีรษะนะคะ เดี๋ยวหนูจะพยายามอ่านอ่านให้อีกทีหนึ่งนะคะว่า จะทำอย่างไร แต่ทีที่จริงแล้วหนูก็พยายามทำคลิปแก้ไปให้เยอะนะคะ เพราะว่าเสด็จพ่อรอเก้าก็เป็นห่วง หนูก็พยายามอยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกพระองค์นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อ่า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ แล้วก็ ทุกๆพระองค์นะคะ ในพระบรมวงศานุวงศ์โดยเฉพาะพระองค์ทีปังกรนะคะ ก็ขอให้ทุกพระองค์ปลอดภัยขอบคุณที่เข้ามาดูมาชมนะคะ ทุกท่านสุขกายสุขใจสบายกายสบายใจหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทำอะไรก็ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเมื่อท่านรวยแล้วขอให้เรารวยด้วย สวัสดีค่ะ